ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะซึ่งก็ไม่ได้อัดคลิปไปนานและกี่วันไม่รู้จำไม่ได้ เพราะผมไปทำ TikTok นะก็วันนี้เรากลับมาอยู่กับ R.E.P.O อีกแล้วนะแต่วันนี้เรามาเล่นในโปรแกรมจำลองนะ ซึ่งเป็นตัวเกมน่าจะเทแล้วมั้งเนี่ยกูไม่รู้อะ แต่คือไปหาโหลดจาก Play Store นะแอปเนี่ยอยากให้ผมสอนก็คลิปหน้าครับแต่ผมขอไม่สอนสมัครแล้วกันมันลำบากนะ ผมก็ไปดูจาก TikTok เหมือนกันแหละ ก็ไม่ได้ทำเองหรอก แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลบแบบนี้ก่อน แต่เกมมันจะ delay หน่อยนะที่ผมเล่นมาเนี่ย ดูดิดูดิ แม่งเอ้ย นี่ถ้าเกมก็ทำมาไม่ delay นะไม่นะผมว่า น่าจะถ้าเป็นประเทศเขามันน่าจะไม่ delay นะ แต่นี่เรามาเล่นในประเทศเราไง มันเลย delay ปกติครับ นี่แต่ว่ามันก็ delay น้อยกว่า ช่วงที่คนเล่นเยอะๆนะอันนี้มันพอเล่นได้อยู่นะ นี่มันก็ คือก็เล่นแก้ขัดไปก่อนอะรอเกมจริงมาแล้วกันนะ โอ้ยเฮีย โอ้ดูกูแข็งแรงแค่ไหนกูทำประตูพังหมดอะ เป็นเดอะฮักมั้งเนี่ย ดูนะ โอ้โหมึงหันจอช้าเกิน กูดูตายแม่งกับหันจอเนี่ย แป๊บนะครับเราจะมาผ่านด่านแรกด้วยกันนะ เราจะไม่ตายครับ วันนี้เราเก่งครับ ดูไม่หันจออย่างช้าเลยฮะเอ้ย กูจะตายกับมันจอช้าเลยกูดูทรงแล้ว นี่มีของอะไรบ้างเอ่ยไม่มีอะไรเลยว่ะ เฮ้ยมึงหันจอช้าจังวะ ไอ้เหี้ย จะตายฮะเนี่ย พอเร็วขึ้นหน่อย แม่งกระตุกกว่าเดิมอีกไอ้สัส เดี๋ยวเราลองปรับเป็นแบบนี้ดูนะ เพื่อมันหันจอเร็วขึ้น เหี้ยอะไรไม่รู้แม่งภาพก็ไม่ชัดด้วย เนี่ย เหี้ยเอ้ยเหมือนเดิมเลย มาเลยเรา ดูก่อนแม่งปรับยังไงวะ คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษกูไม่ว่าเว้ยแต่แม่งเป็นภาษาจีน ไอ้ชิบหาย ให้กูอ่านยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย รู้สึกปรับอันนี้แล้วมันลื่นขึ้นเนาะ หน้าจอมันหันไวขึ้นนะ ดิเปิดให้กูดิ มึงมาเดี๋ยวกูเอานี่ระเบิดใส่หน้าแม่งหรอก เฮ้ย มันออกมาแล้วนี่หว่า มันก็มีวิธีเชื่อมเมาส์คีย์บอร์ดอะไรนี่อยู่นะ แต่ผมไม่รู้ทำไงอ่ะ ผมเชื่อมมันเล่นไม่ได้ โอ้ยเหี้ยนี่แหละ จะตายห่าไอ้เหี้ยเอ้ย พ่อมึงไงสัตว์ ไอ้ควาย แม่งมาเป็นคอมโบเลย ไอ้ห่าเอ้ย เอาแล้วกูเลยเอา เปิดไม่หมดดิ เหี้ยอะไรเนี่ย ปิดดิ ตัวว่ามันจะ เอ้ยนี่ไง กูคีย์บอร์ดว่ะ เฮ้ยมีคีย์บอร์ดแล้วกูด้วย มันเดินได้ปะวะ มึงให้มันทำไมกูเดินไม่ได้ เฮ้ยมันปรับปุ่มได้วะเฮ้ย เดี๋ยว ปรับปุ่มมันก่อนนะพี่น้อง ปุ่มวิ่ง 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 ปุ่มวิ่งไว้ตรงนี้แล้วกัน คือไม่ต้องเล่น3นิ้วเว้ย เออปุ่มวิ่งไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เอ้ยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวมันขัดกับการเดิน เนี่ย โอ้ย มันไปไหนนะ มากลับมารันวงการเหมือนเดิมเมื่อกี้คือมันไม่เอ้ย คือมันมาเป็นคอมโบเว้ย กูจะเหลืออะไรล่ะ กดวิ่งเลย มาเลยไง ช่วงนี้ก็เมื่อวานที่ผมเข้านะคิวแม่งเป็นพันเลยเว้ย แต่พอมาวันนี้แม่งเอ้ยกูเข้าได้เลย แม่งทรงนี้เกมดีเลยแม่งไม่มีใครเล่นกันแล้วมั้ง น่าจะดีเลยเพราะปุ่มหรือดีเลยเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะดีเลยเพราะปุ่มเนี่ย คือถ้าเราไปต่อคีย์บอร์ดอะไรเนี่ยแม่งไม่น่าดีเลยเว้ย เฮ้ยเพชรไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้ ฟึบมา กูมาละ แม่งแต่กูผ่านด่านแรกแล้วเนี่ยกูชิวเลย จริงๆถ้าผมเล่นในคอมผมก็ผ่านได้นะด่านแรกแต่กูอัดคลิปไม่เป็นอ่ะ จบแค่นั้นแหละ เฮ้ย มึงเป็นเหี้ยเนี่ยปุ่ม แม่งดีเลยชิบหายเลย เหมือนเขาต่ออยู่นะ ใครต่อเป็นก็คอมเมนต์บอกผมได้นะเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยต่อในเกมเนี่ย โอ้โหเหี้ย เกมแม่งมาแหลกไอตอนนี้วะ มันแหลกได้ไงวะ เกมแม่งกระจอกเว้ย กูไปเล่นเกมเถื่อนอย่างดีกว่ามันไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรครับเรา นิ่งๆไว้ครับ นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ พูดไปงั้นแหละกูพูดเรื่อยอะ เลื่อยไม่ได้เดี๋ยวไม้พัง เป็นไงคมจัด ยินเรียกเขาไป แหม เกมโคตรดีอ่ะ แต่แม่งดีเลยแต่มันแก้ไงเนี่ย มึงอยากให้กูต่อคอมได้นะไอ้สัตว์ กูเล่นแม่งให้ตาหลุดหรอก โหมากูเปิดเลย กาก ไม่มีเหี้ยอะไรกูตาเปิด อุ้ยท่านผู้ชมดูดิไม่งหันโคตรช้าเลย ช่องกูจะโดนแบนไหมเนี่ยกูด่าอย่างเงี้ย จับ เออ โอ้โหมันกูต้องเล่น4 นิ้วแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยห้องอะไรวะ เฮ้ยมึงหันช้าจังวะกูจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย มึงหันช้าขนาดนี้กูตายไอ้สัส มาแล้วเรา ใจเย็นๆครับ มึงอย่ามาแล้วกันให้กูหนีไม่ทันกูบอกตรงๆเลย ไอ้เหี้ย มึงหันช้าขนาดนี้กูตายก่อนละมั้งไอ้สัส เฮ้ยเจอของวะ กูได้ตังค์เท่าไหร่กูเอาแค่นั้นแหละ ไม่งั้นกูไม่ผ่านแน่วันเนี้ย ปึ๊บ เออ สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย ของกูปังหมดเลยคุย มาดิมาดิมึงมามึงมา กูเดินย่องมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้เลยเหี้ย กูเฮ้ยไม่ได้โดนแบนคำนี้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อรถกูไปไหนวะ เออปุ่มแท็บอยู่นี่นี่ อ๋อรถผมยังอยู่ที่เดิมเหรอ เฮ้ยเจ้าของกูพังหมดแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นนะ อุ้ย มงกุฎ เหลือ400ไอ้ ห่าเอ้ย โอ้เหี้ยเกือบพังไอ้สัส รู้แล้วรู้ทำไง แม่งไอ้นั่นมันหูหนวกเว้ย ตาแม่งก็มองไม่เห็น โง่ชิบหายเลย ถ้าตายกับมันนี่กูอายคนเลย เขาว่ากูโง่อะ เฮ้ย มึงไม่เปิดให้กูล่ะ โอ้ ไม่เป็นไร เราไปกันต่อนะ ผมไม่สนอะ ไอตัวเนี้ยแม่งกระจอกเว้ย ไม่ได้ตึงหรอก ผมบอกเลย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ วิ มึงช่วยอ่านเร็วๆ ได้ไหม ไอ้เหี้ย